ทำไมทหารอเมริกาถึงติดอาวุธรุ่นนี้ไว้กับจรวด และอาวุธรุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยอาวุธรุ่นนี้เนี่ยเราเรียกว่า Spotting Rifle นะครับ ซึ่ง Spotting Rifle เนี่ยจะติดไว้กับจรวดหลายรุ่น อย่างแรกนะครับ ทหารก่อนการทำการยิงจรวดเนี่ยจะยิงอาวุธแบบนี้ไปก่อน เพื่อให้กระสุนเนี่ยไปกระทบเป้าหมายทำให้สามารถยืนยันเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นถึงค่อยยิงจรวดตามไปนั่นเอง โดยจรวดของหลายประเทศนะครับ ก็จะมีระบบอาวุธแบบนี้นะครับ ติดไว้กับจรวดนั่นเอง จะเป็นอาวุธปืนนะครับที่ทำการยิงกระสุนออกไป และหลังจากนั้นพลยิงจรวดเนี่ยก็จะทำการยิงจรวดไปยังจุดที่กระสุนนะครับ ไปกระทบไว้ เรียกได้ว่าเป็นการยิงชี้เป้าก่อนนั่นเอง โดยวิธีการแบบนี้มีการใช้งานในจรวดหลายรุ่นนะครับ รวมไปถึงการใช้งานในปืนแบบปรสนะครับ จะเห็นได้เลยว่าเป็นการชี้เป้าแบบแม่นยำมากๆ เพราะเมื่อยิงกระสุนไปแล้ว พลยิงก็สามารถยิงจรวดไปตามรอยกระสุนได้เลยนั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารถึงต้องยิงอาวุธรุ่นนี้ก่อนทำการยิงจรวด